ผมจะพูดเรื่องกันสะบัดครับ ผมได้กันสะบัด YSS ตัวท็อป ก้านยาวครับ ตัวนี้สำหรับติดข้างตัวรถแต่ผมได้มือสองมานะ ราคามือหนึ่งก็ 7,000 มือสองได้มา 4,600 เจ้าของยังไม่ได้ใช้นะ ก็ถือว่าถูก ไม่ติดนะครับ ใส่ก้านยาวไม่ติดเลี้ยว เกือบติดเฉยๆ นี่ครับไม่ติด การขับขี่ก็ถือว่า smooth ขึ้นนะครับ การสะบัดเข้าโค้งมีหลุมก็ไม่มีปัญหานะ โหลดโช้คหน้าลง1 นิ้วครับ ขาจับได้มา 1,400 กว่าบาทครับ Lazada ปรับได้ 30 ระดับ